สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลเลขาสมพีหรือแอปเปิลค่ะ วันนี้แอปเปิลจะมาพาทุกคนไปดูแบรนด์ Art Story by Autistic Thai จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้มีความเป็นมาอย่างไร ได้รับเกียรติจากนายวรจันทยานนท์ ซี อี โอ แบรนด์ Art Story by Autistic Thai มาให้ความรู้และแรงบันดาลใจในการทำแบรนด์นี้กันค่ะ
สวัสดีนะครับ ชื่อพีนะครับวรัตน์จันทยานนท์ก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Art Story นะครับ ก็จริงๆ จุดเริ่มต้นของแบรนด์เลยเนี่ยมันเกิดมาจากในห้องศิลปะ ของมูลนิธิออทิสติกไทยนะ คือเราก็ มีการฝึกฝนน้องๆอยู่แล้ว โดยใช้ศิลปะบำบัดนี่แหละครับ ซึ่งเราเห็นถึงตัว ผลงานของน้องๆที่ดูมีทั้งเอกลักษณ์ แต่ละคนนี่เขามีทั้งลายเส้นที่เป็นของตัวเอง มี character ที่เป็นของตัวเอง แต่ว่าผลงานเหล่านี้มันไม่ได้เอาออกมาเผยแพร่ที่ไหนเลย มันก็เลยเป็นไอเดียที่เราได้มาอยากจะต่อยอดและพัฒนา ให้สิ่งที่เขามีความสามารถเหล่านี้ครับ มันพัฒนาไปสู่ในหลาย ๆ รูปแบบได้ สู่ ผลิตภัณฑ์ หรือว่าสู่การทำโปรเจกต์ร่วมกับแบรนด์ต่าง ๆ ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันจะสามารถ สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวของบุคคลออทิสติกเนี่ยได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับจุดเริ่มต้นการทำแบรนด์ Art Story by Autistic Thai เพื่อนแม่พี่ๆได้ฟังแล้วมีแรงบันดาลใจแต่อย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเสียแล้ว เชื่อว่าพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคนอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ Art Story by Autistic Thai อยู่ ครั้งหน้าจะมีน่าจะไปพบกับศิลปิน by Art Story สำหรับวันนี้ต้องเปิ้ลต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย